สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับผมสวัสดีพี่ออฟพี่ออฟสวัสดีค่ะ
นี่เป็นการเข้าเข้ากรรมการเข้าเป็นกรรมการ
เฮ้ยวันนี้พี่ออฟน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีทีมเท่เท่
โอเคผ่านครับผม มันต้องถึงมันต้องถึงสามนาทีถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ออฟมันแค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ว่ามันเป็นออนไลน์เขาจะไม่เห็นสด
ผมจะบอกว่าการทักทายก็มีส่วนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเสน่ห์ปุ๊บเนี่ยในการพูดจาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันสามารถเล่นละครได้นะหรือว่าแบบ
มันต่อยอดได้มันต่อยอดได้
อะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบลึกได้เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็เริ่มโชว์ความสามารถนะครับ
เพลง
กันนภัทรนะครับผมก็ มีความสามารถในการร้องเพลงหลายแนวนะครับเช่นเพลงป๊อปเอามาผสมผสานกับเพลงลูกทุ่งได้ลองฟังดูนะครับ อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเป็นคนใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ในใจคืนที่เป็นความจำแล้วกัน ประมาณนี้ครับ
ก็ได้ก็ได้